ก็สวัสดีครับทุกท่านกับผม lazefatboy ครับ ก็คือวันนี้นะครับกับผมได้ไปเจอบทความที่น่าสนใจมาบทความหนึ่ง นั่นก็คือ ห้า เกมยอดแย่ ที่ได้รับกระแสคำวิจารณ์ไปในทางลบ เยอะมากจนแทบจะท่วมหัวตาย ซึ่งในคลิปนี้นะครับกับผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าบทความเนี้ยมันเป็นบทความที่ผมสรุปมาจากบทความของต่างประเทศอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าผมแปลผิดหรือว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ และ ห้า เกมที่ว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า เกมที่หนึ่ง จี เอ เอส พี เกมแนว simulation ที่จะให้คุณนะครับรับบทเป็นนักบินอวกาศที่ไปวิ่งเล่นอยู่บนดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงคุณก็สามารถที่จะพบเจอกับคนอื่นได้ครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นเป็นเกมแนวออนไลน์ และเหตุผลที่ตัวเกมนะครับได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบเยอะมากๆนะครับ ก็คือตัวเกมมีกราฟิกที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เลยครับ รวมถึงเวลาที่เราเดินอยู่ในเกมนะครับ คืออยู่ดีๆก็มีหินตกใส่หัวเราทุกๆ สองถึงสาม วินาที คือมันดูน่ารำคาญมากๆเลยครับ รวมถึงไอ้สิ่งต่างๆของเกมเนี่ยนะครับ มันก็ไปเอาสิ่งต่างๆจากเกมอื่นมาลงในเกมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจจริงๆ ก็คงไม่ต้องสืบแล้วครับว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบเยอะมากๆ รวมถึงตัวเกมเนี่ยได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เกมที่สอง Sacred T เกมแนวแอคชั่น Hack and Slash ที่เรานั้นนะครับจะได้เลือกฮีโร่ต่างๆมาจัดการศัตรูที่ว่าดาหน้ากันมาโจมตีเรา รวมถึงตัวเกมเนี่ยนะครับสามารถ co-op กับเพื่อนได้อีกสี่คนด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้คนสาปส่งเกมนี้นะครับก็คือว่าตัวเกมเนี่ยมันห่วยมากๆ ซึ่งมันก็มีแต่คนต่างบอกกันนะครับว่ามันไม่เหมือนเกม Sacred ภาคหนึ่งภาคสองที่เขารู้จักเลยเกมเนี้ย รวมถึงตัวเกมนี่นะครับเป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ใช่ไหม แต่ว่าตัวเกมมันขาดองค์ประกอบแห่งความเป็น อาร์ พี จี เป็นอย่างมาก และการเล่นของเกมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือแค่ว่าเราเนี่ยก็แค่จะต้องกำจัดศัตรูที่แห่ดาหน้าเข้ามาแค่นั้นเอง คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีสีสัน ไม่มีความสนุกที่มันแบบว่าให้ดูน่าติดตามและน่าเล่นต่อไปเลย รวมถึงการบังคับต่างๆนะครับ มันก็ดูลำบากลำบนไปหมดเลย ซึ่งง่ายๆครับ เกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบว่าห่วยบรม เป็นเกมที่ไม่เคารพเกมภาคหนึ่งภาคสองที่เคยออกมาเลย ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับคำวิจารณ์ในทางบวกเพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง Command and Conquer four Tiberian Twilight บทสรุปพลังอำนาจของเกมซีรีส์ Command and Conquer ซีรีส์ Tiberian Saga ที่ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว strategy สร้างฐานแล้วก็ไปโจมตีศัตรูต่างๆนานาอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่เราเคยเล่นเกม Command and Conquer ภาคกันก่อนมาก่อนแล้วครับก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่สิ่งที่เกมนี้นะครับมันห่วยแตกก็เพราะว่าตัวเกมนี้นะครับเขาเหมือนกับเขาคิดค้นอะไรใหม่ๆมาใส่เกมภาคนี้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลย ซึ่งจากที่ผมได้อ่านในคำวิจารณ์นะครับ เกมซีรีส์ Command and Conquer ภาคกันก่อนนะครับคือเขาก็สามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆได้ไม่จำกัด แต่เกมนี้นะครับคือมันจำกัดการสร้างสิ่งต่างๆเยอะมากๆรวมถึงตัวเกมเนี่ยนะครับเร็วมากๆคือถ้าหากเราเล่นกับบอทเนี่ย แล้วเราสร้างนู่นสร้างนี่ช้าสักหน่อยเนี่ยนะครับบอทก็มาตีเราจนแตกก็ได้รวมถึงตัวเกมต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาถ้าหากว่าเน็ตเราหลุดนะครับก็ต้องล็อกอินใหม่เลยคือเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆซึ่งเอาง่ายๆครับคือเกมนี้มันก็แนวว่าเขาไม่เคารพต้นฉบับอ่ะมันก็เลยทำให้เกมนี้มันดูไม่โอเคอย่างที่คิดนะแหละ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับได้รับคำวิจารณ์เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เกมที่สี่ Day One Gary Incident เกมแนว Survival ที่เรานั้นจะได้สำรวจสิ่งต่างๆในป่าอเมซอนรวมถึงคุณจะต้องทำการเอาตัวรอดไปแต่ละวันแต่ละวันและคุณก็จะสามารถคราฟสิ่งต่างๆมาใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงของคุณได้อีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ตัวเกมได้รับคำวิจารณ์เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ตัวเกมบั๊กโคตรเยอะรวมถึงระบบการต่อสู้ต่างๆก็โคตรที่จะดูแย่มากๆแถมกราฟิกนะครับฉาก cutscene ก็ดูสวยดีหรอกแต่พอเข้าไปในเกมนี่คือห่วยแตกโคตรๆคือเหมือนกับว่านี่เกมเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ รวมถึงการควบคุมของตัวเกมที่มันก็ดูน่ารำคาญและบอทก็แบบโง่ๆเง่าๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งแย่ๆหลายอย่างมารวมกันมันก็ทำให้เกมนี้นะครับโดนสาปส่งเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เกมที่ห้า Fade Out three Chaos and Destruction เกมแนวแข่งรถแบบ hardcore ที่ทำให้คุณเนี่ยครับมีอะดรีนาลีนสูบหลั่งมากๆถ้าหากคุณเล่นเกมนี้ เพราะว่าตัวเกมนี้นะครับมีความบ้าพลังมีความสุดเหวี่ยงรวมถึงคุณจะสามารถ ขับรถต่างๆอย่างพวก รถออฟโรดหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยมาชนกันให้พังกันไปข้างหนึ่งก็ยังได้และสิ่งที่ทำให้เกมนี้นะครับมันยอดแย่ก็เพราะว่าตัวเกมนี้นะครับไม่ได้ถูกสร้างโดยทีมพัฒนาคนเก่าจากภาค Fade Out สอง นะครับโดยเกมภาคนี้นะครับไม่ได้สร้างจากทีม Bugbear เหมือนเมื่อก่อนแต่สร้างโดยทีมพัฒนา ทีม Six Studio ซึ่งมันก็เลยทำให้ทีมพัฒนานะครับอาจจะเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของตัวเกมก็เป็นได้โดยตัวเกมมีฟิสิกส์รถที่ดูห่วยแตกรวมถึง เอ ไอ ที่หยาบกระด้างแถมกราฟิกของตัวเกมก็แบบว่าโอ้โหดูชวนมึนเมาเหลือเกิน ซึ่งจะให้แนะนำนะครับถ้าหากใครที่อยากจะเล่นเกม Fade Out ภาคสามเนี่ยผมแนะนำให้ไปเล่นภาคสองดีกว่าผมว่าสนุกกว่ากันเยอะเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ ห้า เกมที่ผมพูดไป ซึ่งผมก็ต้องขอบอกนะครับว่าบทความเนี่ยนะครับ ผมก็ตีความมาจากอังกฤษอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกด subscribe หรือว่าช่วยแชร์ให้ก็ได้ครับ เพื่อที่จะได้ทำให้ช่องนี้เนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเออเราทำคลิปไปคนชอบนะ ก็โอเคครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ